พระเอกหนุ่มโชว์ภาพหุ่นพังหลังปาร์ตี้จัดหนักส่งท้ายปีที่ผ่านมา เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ดูแลรักษาหุ่นของตัวเองอยู่เสมอ และต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้กล้ามแน่นแบบสุดๆ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากอาร์ตพศุตม์ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพเซ็กซี่หน้ากระจก พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่ารูปแรกของปี 2566 เละเทะ พังยับจ้า หลังจากเดือนแห่งการปาร์ตี้ผ่านพ้นไป พฤติกรรมของผมเดือนธันวาคือ 1. กินแหลก 2. กินแย่ 3 ออกกำลังกายไม่ถึง 4. ดื่ม ปีนี้ขนาดดื่มไม่เยอะนะ 5. นอนดึกนอนน้อย 6. กินโปรตีนไม่ถึง เริ่มใหม่ปี 2566 น้ำหนัก 82 สูง 184 วันที่ 6 มกราคม 2566 โปรแกรมเข้มข้นเดือนนี้ ล่าสุด 8 มกราคม 2566 อาร์ตได้ออกมาโพสต์ภาพอีกครั้งเทียบตอนที่มีน้ำหนัก 82 และ 85 กิโลกรัม ให้ดูแบบชัดๆ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าขำดีไปอ่านคนที่แชร์รูปผม บอกนี่มึงหุ่นพังแล้วเหรอ ก็มีคนบางประเภทหาว่าผมอวด อยากให้คนชมอะสิ ลงแบบนี้ คิดเองเออเองสุดๆ คนประเภทนี้ คนออกกำลังกายฟิตเนส เล่นกล้ามเขาจะรู้ว่าหุ่นพังเขาไม่ได้หมายถึงพังแล้วอ้วนหรือบวม แต่เขาดูจากมวลกล้ามเนื้อ เปรียบเทียบเอาเองสองรูปนี้ความสมบูรณ์ต่างกันมาก เปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อ เปอร์เซ็นต์ไขมัน ต่างกันมาก ความสมบูรณ์อกไหล่หลัง โคตรต่าง คำว่าพังของคนเราไม่เท่ากันนะครับ พวกโลกแคบทั้งหลาย ขอขอบคุณภาพอาร์ตพศุตม์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ